สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่1นะ ไม่ใช่เป็นการคำนวณเป็นการรวบรวมข้อมูลสถิติย้อนหลังนะ เราจะมาเริ่มสถิติย้อนหลังงวดประจำ วันที่16สิงหาคมนะรวมทั้งหมด25ปี โดยเริ่มต้นตั้งแต่ปี41นะ ถึงปี65นะครับ ก็ดูได้ตามภาพนะแคปหน้าจอไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ต่อไปนำตัวเลขมาวัดกำลังเลขดูโดยเริ่มต้น สถิติ3ตัวบนกันก่อนนะครับ กำลังเลข0ถึง9นะฮะปรากฏว่าเลขที่ออกมากได้แก่เลข0 1 3 7นะครับ เลขที่ออกน้อยได้แก่เลข2 5 6โดยมีเลข7ออกมากที่สุดนะครับ ต่อไปก็มาดูกำลังเลข2ตัวล่างนะ จาก0ถึงเลข9ผลปรากฏว่าเลขที่ออกมากได้แก่เลข0 3 6 9นะครับ ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลข4เลข5และเลข7นะครับโดยมีเลข9ออกมากที่สุดนะครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลสถิติ สำหรับที่ออกเฉพาะวันพุธนะ ย้อนหลังไปทั้งหมด25งวดแคปหน้าจอรับไว้พิจารณาด้วยนะครับ ต่อไปก็จะมาดูกำลังเลขดูนะฮะ กำลังเลข3ตัวบนจาก0ถึง9นะฮะเลขที่ออกมากได้แก่เลข2 3 6 8นะครับ ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลข0 4 7 9นะครับ โดยมีเลข8นะฮะออกมากที่สุดนะครับ ต่อไปก็จะมาดูกำลังเลข2ตัวล่างนะจาก0ถึง9ครับเลขที่ออกมากได้แก่เลข2 5 7 8ส่วนเลขที่ออกน้อยนะ6 9 1 3โดยมีเลข2ออกมากที่สุดนะครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ต่อไปก็จะมารวมกำลังเลขเลยนะเฉพาะที่ออก งวดวันที่16สิงหาและเลขกำลังเลขที่ออกเฉพาะ วันพุธนะครับ มารวมกำลังเลขดูเลยนะฮะ กำลังเลข3ตัวบนนะฮะ เลขที่ออกมาได้แก่ เลข3นะเลข7เลข8นะครับ โดยมีเลข8นะ20ตัวนะฮะ เลข3 19ตัวและเลข7 18ตัวสูสีกันมาก ผมสรุปให้เลข3กับเลข8นะโดยมีเลข8ออกมากที่สุดนะครับ ส่วนกำลังเลข2ตัวล่างนะครับ ก็เด่นก็มีหลายตัวนะ0 2 5 8 นะครับ โดยมีเลข2มี13ตัวนะฮะนอกนั้นมี11ตัวก็ ห่างกันไม่มากนะครับ ผมสรุปไปเลข2กับเลข8นะครับ โดยมีเลข2ออกมากที่สุดนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ข้อมูลเหล่านี้ รวบรวมจากคณะผู้จัดทำนะฮะจากนิตยสารขวัญใจคนรวยนิตยสารพิมพ์ใจนิตยสารจุกบางจาก นิตยสารศศิมาและนิตยสารฮีโร่ ซึ่งมีมานานนับ30ปีมาแล้ว นะครับ มีวางตลาดนะฮะ ทั่วประเทศหาซื้อไม่ได้ก็ลองติดต่อไปที่ Lazada และ Shopee ก็ได้นะครับมีแน่นอนนะครับ ก็ช่วยกันสนับสนุนนะเงินก้อนเล็กก้อนน้อยออกไปนะเงินก้อนใหญ่ก็จะกลับมาแทนที่นะครับ ราคาเพียง20 บาทไม่มากเกินกำลังท่านหมดอย่างอื่นมากมาย ลองเลือกซื้อ ไว้เป็นแนวทางสักเล่มหนึ่ง ก็ยังดีเพื่อสนับสนุนของเรา เพื่อสนับสนุนทีมงานนะให้มีงานทำกันทุกคนนะครับรวมทั้งเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชาให้กับนักคิดนักคำนวณในทีมงานด้วยนะครับผม ก็ช่องทางก็ตามภาพนะ ก็เลือก ดูเอาตามใจชอบนะช่องทางการซื้อการ ขายนะ ตามภาพได้เลยครับ EP นี้ก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ถ้าหากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดติดตามนะ แล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเราแนะนำข้อมูลมาลง แล้วจะได้รับข้อมูลไปอย่างรวดเร็ว นะครับผม นะครับ มาเพื่อรับรู้ข้อมูลโดยเร็วนะฮะทุกงวดบางงวดอาจจะมาล่าช้านะครับ อาจจะติดภาระ ท่านก็กดกระดิ่ง เป็นการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับขอรบกวนเวลาสำหรับแฟนๆทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม